นี่คือนักแสดงบางส่วนเท่านั้นนะครับ กับอีก3เรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ผู้กำกับของเราด้วยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวให้แต่ละคนแนะนำตัวกันหน่อยนะครับชื่ออะไรบ้างแล้วก็มาจากเรื่องไหนกันเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมเม้าส์ ณัชชานะครับ มาจากเรื่อง Pity Girl ครับ เล่นเป็นแอสตันครับ
ขอเสียงให้บ้างเลยครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ มายด์ วิรพร จิรเวชสุนทรกุลนะคะ มาจากตอน Don't ค่ะ เล่นเป็นแมวน้ำค่ะ
ขอเสียงให้น้องไม้เร็ว
สวัสดีครับ ผมวิคเตอร์ ชัชชวิศนะฮะ เล่นตอน Don't นะฮะ รับบทเป็นมิลตันครับ
วิกเตอร์ครับ
สวัสดีครับ เมฆ จิรกิตติ์ครับผม เล่นตอน Don't เหมือนกันครับผม รับบทเป็นเซโร่ครับ
น้องเมฆครับ
โรงเรียนหญิงล้วนส่วนใหญ่เขาจะอ่านหนังสือที่เป็นนิยายแจ่มใส ซึ่งต้องบอกว่าฮิตทุกคนแล้วก็เห็นเพื่อนแบบอ่านอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบอุ้ยมันสนุกยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เพื่อนเขาก็เลยเหมือนลองหยิบมาให้อ่านดู ก็เป็นซีรีส์ชุดนี้แหละค่ะ Ugly duckling
อ๋อแสดงว่าเคยติดตามมาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เคยติดตามมาอยู่แล้วค่ะ แล้วก็พอมารู้ว่าจะได้เล่นก็เลยแบบรับเล่นเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าบทที่เราเล่นเนี่ยมันใกล้เคียงกับตัวจริงของใหม่ไหม
จริงๆก็ใกล้บางส่วนค่ะแต่ว่า
ที่บอกว่าโรคจิตใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ คือมันจะมีความแบบพัฒนาการของตัวละครตั้งแต่ตอนอยู่ในปี๊บที่ขาดความมั่นใจ พอเริ่มถอดปี๊บเริ่มออกมาเจอโลกภายนอกอย่างเงี้ยค่ะ ตัวละครตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไป เป็นคนที่แบบกล้าลุยมากขึ้น
ครับผม
กล้าแบบชี้หน้าด่าเซโร่กล้าอะไรอย่างงี้มากขึ้นค่ะ
ซึ่ง
สำหรับวิกนะฮะอย่างผมเนี่ยจะตรงกันข้ามกับไมค์ครับ เพราะว่าผมเนี่ยเรียนโรงเรียนชายล้วนมา จะไม่ค่อยรู้เรื่องนิยายแจ่มใสเท่าไหร่
ครับผม
แต่ว่าผมมีน้องสาวครับ น้องสาวเนี่ยติดตามนิยายแจ่มใสอยู่ก็คือผมก็บอกน้องสาวผมว่าผมเล่นตอน Don't นะรู้จักไหมเขาบอกเฮ้ย ตอน Don't มันดังมากเลยนะ
ครับ
ผมก็เอาแล้วไง คือก็รู้สึกตื่นเต้นฮะแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ท้าทายเรานะฮะเพราะว่าพอตอนที่ผมเนี่ย รู้เรื่องราวคร่าวๆก็คือให้น้องสาวเล่าให้ฟังนี่แหละ มันก็เป็นตอนที่ค่อนข้างน่าสนใจตอนที่แบบนางเอกต้องลงทุนปี๊บเนี่ยนะฮะ
ใช่อีกอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องราวที่แบบว่าอยู่แต่ในนิยายอย่างเงี้ยค่ะมายเชื่อว่าคนดูหลายๆคนน่ะต้องอยากเห็น
ครับ ว่าพอทำออกมา
ว่าถ้าเกิดว่าทำออกมาแล้วเป็นคนมาเล่นจริงๆแล้วว่าจะเป็นยังไงเป็นเหมือนที่เขาคิดไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับผมแล้ว
ดีใจครับดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับของ Ugly duckling ครับแล้วก็ตอนนี้มันดูเป็นตอนที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับซึ่งผมก็เล่นเป็นแอสตันครับซึ่งเป็นตัวต้นเหตุครับที่ทำให้อลิสเนี่ยตกต้นไม้นะฮะแล้วก็สูญเสียความทรงจำเราก็เลยต้องการที่จะเป็นโค้ชเอกให้เขา
ครับ
take care เขาตลอดจนกว่าเขาจะหายเนี่ยฮะ
ครับ ซึ่งอลิสที่ว่าเนี่ยคือน้อง
เป็นคนทำให้เขาตกต้นไม้แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมต้องไปเรียนต่อพอดีผมก็เลยต้องฝากหน้าที่ไว้กับคุณฟูยุให้ดูแลน้องแต่ว่าไอ้นี่มันร้าย
ยังไงฮะ
จีบนางเอกซะเองเลย จัดการเองเลย มันก็เลยเป็นรักสามเศร้า
ก็ต้องรอดูนะครับว่า
แต่ เรื่องนี้ได้ข่าวมาว่าพี่นิกกี้กับพี่เมาส์แอบบ่นเพราะว่าซีรีส์4 ตอนเนี่ยค่ะ
ครับ
เขาแบบคิสจริงจูบจริงกันหมด
อ๋อ
มีตอนนี้ตอนเดียวที่ไม่ได้จูบจริงเลย
คือยังไงแล้วพี่แก้วครับจะได้ดูตอนแรกเนี่ย on air วันที่เท่าไหร่ครับ
วันอาทิตย์ที่ 26 กรกฎาคมนะคะ Pity Girl on air ตอนแรก ฝากแฟนๆ Perfect Match ฝากแฟนๆ รักนะเป็ดโง่ด้วย สนุกไม่แพ้กันแน่ๆค่ะ แล้วก็ทุกเรื่องอ่ะมันจะมีสไตล์ที่ต่างกันนะคะ เราได้จิกหมอนกับเรื่องแรกไปแล้ว เรื่องที่สองเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะป่วน มันจะวุ่นวาย มันจะกุ๊กกิ๊กตลกโปกฮาในแบบ character นิกกี้เมาส์นี่แหละ ก็ฝากติดตามไปจนถึง Don't เข้มข้นแน่นอน แล้วก็รักของลูกเป็ดเบี้ยนใน Boy's Paradise ด้วย
นี่
นะเรื่องที่สองก็ต้องได้รับความคาดหวังอยู่แล้วนะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เห็นแก่นิกกี้เมาส์เลยฮะ ครับ
ฝากได้ไหมครับ
ฝากไว้ด้วยนะฮะ
น่ารักมากฝากด้วย
อยากจะฝากละครเรื่องนี้นะคะ นอกจากจะสนุกเข้มข้นแล้วนะคะ ก็ยังตลกด้วยเพราะว่าเราได้รับเชิญนะคะ คนที่มาเป็นพ่อของมายในเรื่องก็คือพี่โจ๊กโซคู
ครับ
ถ่ายทำยากเหมือนกัน ซีนที่แบบว่าจริงจังก็เป็นซีนที่ตลกได้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้น่าจะมีเบื้องหลังเยอะมากเลยใช่ไหมคะพี่แก้ว
ครับผม
อยากให้ติดตามค่ะ เพราะว่าทุกๆเรื่องอะค่ะบอกว่าเป็นอย่างที่พี่แก้วบอกนะคะ เป็นรักหลาย ๆ สไตล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจะแตกต่างกัน แล้วก็อยากให้ติดตามกันทุกคนนะคะ
ครับผมวิกเตอร์ครับ
ครับ ก็นอกจากจะฝากเด็กพี่เสือทุกคนนะฮะ ขอฝากพี่เมาด้วย พี่เมา
ทำไม
ฝากต่อ
ส่งมาแรงๆนะ
ได้เลย เมื่อกี้คุยกันว่าถ้าเรื่องของผมเนี่ยล้มเนี่ยโอ้โหเป็นโดมิโนเลยนะ ปัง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 ยาวเลย
ไม่ คือถ้าสมมติว่าเรื่องแรกดังมากเรื่องสองก็จะไปดูโลกแล้วมาดังอีกทีเอสเธอร์ชอนเนี่ยผมโทษไอ้เมาส์เลยผมไม่โทษใคร
ลูกโซ่เลย มันจะผิดที่ผมเลยนะ เรื่องสามก็ไม่ได้ผิดแล้ว
ผมถึงบอก
มันจะมาตรงนี้แหละ
ขอฝากพี่น้องกับพี่นิกกี้ด้วย
ครับผม
ส่งลูกมาแรงๆไม่แต่เอาจริงๆเนี่ยตอนของแต่ละตอนเนี่ยมันมีความมันไม่เหมือนกัน
เออ
อย่างตอนของเขาจะกุ๊กกิ๊กใช่ไหมอย่างตอนของเราเนี่ยมันจะเข้มข้นฮะ
ใช่
มีฉากแอคชั่นผมบอกเลยมีเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นตอนบู๊อ่ะมีฉากแอคชั่นเยอะมากนะครับผมโดนรถชนเจ็บตัวไปแล้วไม่รู้กี่แผลนะฮะก็
มีบูเยอะมาก
ครับผม
ฝากด้วยแล้วกันนะฮะดูกันเยอะๆนะครับแล้วก็เป็นตอนที่เข้มข้นในเรื่องราวของกลุ่มเด็กวัยรุ่น